เบอร์ 04 กับเบอร์ 02 นะเบอร์ 04 กับเบอร์ 02 ของแม่ดิวนะ แล้วก็จะลงด้วยมินิไอทับอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวจะลองผสมกันดูนะ สีก็จะออกโทนส้มๆชมพูคล้ายๆกันนะคะเดี๋ยวจะลงของ แม่ดิวก่อนนะ เป็นเบอร์ 02 นะคะ ลงแม่ดิวก่อนนะเบอร์ 02 นะคะตัวนี้คือสีติดแน่นเป็นลิปแมทที่สีติดแน่นนะ จะใช้ เป็นนิ้วเกี่ยก็ได้นะ ก็ได้แบบนี้จะใช้เป็นนิ้วเกี่ยก็ได้หรือใช้เป็นแปรงก็ได้ แต่อย่าเม้มปากนะ อย่าเม้มปากนะคะ ประมาณนี้เลยนะทีนี้มาด้านบน ไม่แนะนำให้เม้มปากนะ ไม่แนะนำให้เม้มปากนะ ปึ๊บก็จะได้ประมาณนี้เลย อันนี้สีเบอร์ 02 นะคะ สีเบอร์ 02 นะ สีเบอร์ 02 ปุ๊บ ทีนี้ก็จะ เอาส่วนเกินออกนิดนึง เห็นไหม ก็จะมีส่วนเกินออกมาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเกินก็จะออกมาแบบนี้เลย เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปล่อยให้น้องเขาแห้งนะ ทีนี้แม่ไก่จะทาทับด้วยเบอร์ 04 ของแม่ดิวเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นโทนออกสีตุ่นๆ สีส้มๆ ตุ่นๆ นิดนึงนะคะ คือทาผสมกันทุกคลิปนะคะ ประมาณนี้ สี 02 จะเป็นสีชมพูเห็นไหม ทีนี้ 04 ลงไปเลย เห็นไหม เบอร์ 04 จะออกเป็นส้มๆ เห็นไหมคะ ออกเป็นส้มๆ ดูข้างล่าง ส้มๆ ข้างบนยังชมพูอยู่เป็นเบอร์ 02 นะ ก็ประมาณนี้นะ เห็นไหม 04 02 นะ ดูสี 04 กับ 02 เห็นไหม สีเขาจะใกล้เคียงกัน ปล่อยให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวซับส่วนเกินออก ก็จะได้ประมาณนี้ ทาซ้ำลงไปอีกหน่อย นี่จะได้เบอร์ 02 กับเบอร์ 04 ทับกันก็จะออกสีประมาณนี้เลยนะ ลิปควีนส์ ลิปแม่ดิวเบอร์ 02 กับเบอร์ 04 ผสมกันจ้า ก็จะออกโทนชมพูส้มๆแบบนี้นะ แล้วก็ทิ้งให้น้องเขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง แล้วก็แม่ไก่จะซับส่วนเกินออก พอลงลิปแม่ดิวเสร็จแล้วนะคะ เบอร์ 02 กับเบอร์ 04 เสร็จแล้วก็จะได้สีประมาณนี้ ทีนี้แม่ไก่จะลงเป็นลิปมินิอายทับลงไปอีกทีหนึ่งนะ ก็จะได้ออกเป็นสีส้มๆส้มๆนิดนึงนะคะ เบอร์ 02 กับเบอร์ 04 ของแม่ดิวลงไปแล้ว ทีนี้จะตามด้วยมินิอายนะคะ ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ลิปสติกมินิอายลิปแมทนะ ของมินิอายนะ สีก็จะออกประมาณนี้ นะ สีจะออกประมาณ ส้มอิฐแบบนี้เลยนะคะ อ่ะส้มอิฐ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ จะได้ริมฝีปากออกเป็นส้มอิฐแบบนี้เลยนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าชื่นชอบในลิปสติกของมินิอายก็กดได้เลยในตะกร้าด้านล่างตรงนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นลิปควีนของแม่ดิวมีให้เลือกนะคะ หลาย ๆ สีเลยนะ ชอบแบบไหนชอบแม่ดิวชอบมินิอายก็กดได้เลยในตะกร้าด้านล่างนะ หรือว่าจะชอบทั้งสองอย่างก็สามารถที่จะกดได้เลยในตะกร้าด้านล่างของแม่ไก่นะจ๊ะอ้าวรีบกดรีบตามกันหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าสินค้าเขาขายดีจริงๆ